พูดถึงมหายานผมยังไม่รู้จักเท่าที่ควร ท่านจะกรุณาเล่าความเป็นมาของมหายาน ให้ผมฟังได้ไหมครับ ท่านพระครู ขอความรู้จากภิกษุหนุ่ม ผมก็ไม่ค่อยสันทัดในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เคยเรียนมาบ้าง สมัยที่อยู่มหาจุฬา แต่ว่าได้คืนครูบาอาจารย์ไปหมดแล้ว ต้องขอประทานโทษหลวงพ่อด้วยนะครับ ผมว่า จะต้องมีหลงเหลืออยู่บ้าง คงไม่คืนทั้งหมดกระมัง ท่านลองนึกทบทวนดูสิครับ ผู้อ่อนวัยกว่าหลับตาลง พยายามนึกถึงสิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาในอดีต ไม่นานนักก็นึกได้ จึงพูดขึ้นว่า แต่เดิมพระพุทธศาสนา ยังไม่มีการแยกออกเป็นนิกาย คงมีแต่คำสอนดั้งเดิมอันเป็นคำสอนบริสุทธิ์ ของพระพุทธองค์ มหายานเกิดขึ้นหลังสังคายนาครั้งที่สาม ดูเหมือนประมาณพุทธศักราช สี่ร้อยเศษ สังคายนาครั้งที่สามกระทำที่อโศการามกรุงปาตลีบุตรประเทศอินเดีย โดยมีพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระเป็นหัวหน้า มีพระสงฆ์ประชุมกัน หนึ่งพัน รูป ทำอยู่เก้าเดือนจึงแล้วเสร็จ สังคายนาครั้งนี้ กระทำภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว โดยมีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์ หลังสังคายนา ได้มีการส่งศาสนทูตไปประกาศพระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆรวมทั้ง พระมหินทเถระ โอรสของพระเจ้าอโศก ก็ได้นำพระพุทธศาสนา ไปประดิษฐานในลังกาเป็นครั้งแรก ประมาณพุทธศักราช สองร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมครับ ผมจำได้เพราะเลขเรียงกัน ทำให้จำง่าย ครับประมาณพุทธศักราช สองร้อยสามสิบสี่ หลังจากที่พระองค์เสวยราชย์ได้สิบหกปี ทรงส่งพระโสนะกับพระอุตระ ไปยังดินแดนสุวรรณภูมิ คือดินแดนแถบประเทศไทยของเราด้วย แต่ยุคนั้น ยังเป็นดินแดนทวาราวดี น่าแปลกนะครับ พระโสนะกับพระอุตระสององค์นี้ ชื่อของท่าน ไปพ้องกับชื่อของพระอัครสาวก ของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ยี่สิบสี่ ผมเคารพพระอุตระมาก ท่านหมายถึงพระอุตระที่พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงส่งมาประกาศพระศาสนา ยังดินแดนสุวรรณภูมิ คู่กับพระโสนะ บัดนี้ท่านรู้แล้วว่าพระอุตระก็คือหลวงพ่อในป่าที่ให้กรรมฐานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลวงพ่อในป่าที่คนทั้งหลาย รู้จักท่าน ในนามหลวงปู่เทพโลกอุดร พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ยี่สิบสี่ คือพระกัสสปะพุทธเจ้า อัครสาวกของพระองค์คือพระติสสะกับพระภารทวาชะไม่ใช่หรือครับ ภิกษุหนุ่มแย้ง พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ยี่สิบสี่ คือพระเวสสภูพุทธเจ้าพระอัครสาวกคือพระโสนะ และพระอุตระ ผมว่าเรากำลังพูดคนละเรื่องเดียวกันแล้วล่ะครับ ท่านพระครูใช้สำนวนทันสมัย หมายความว่าอย่างไรครับ พระมหาฉลองไม่เข้าใจเพราะไม่ได้อยู่เมืองไทยมานาน สมภารวัดป่ามะม่วงจึงอธิบายว่า คือที่ผมพูดว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ยี่สิบสี่นั้น ผมหมายถึงพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ซึ่งมีพระตัณหังกรพุทธเจ้าเป็นพระองค์ที่หนึ่ง ส่วนท่านบอกว่าเป็นพระกัสสปะพุทธเจ้าก็ไม่ผิด เพราะท่านหมายถึงพระพุทธเจ้ายี่สิบห้าพระองค์ แต่ถ้าพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์พระมหากัสสปะพุทธเจ้า จะเป็นลำดับที่ยี่สิบเจ็ด ท่านพอจะนึกออกไหมครับ ส่วนพระพุทธเจ้ายี่สิบห้าพระองค์ พระทีปังกรเป็นองค์ที่หนึ่ง นึกออกแล้วครับทีนี้ผมก็จะพูดเรื่องมหายานต่อ ที่ผมพูดเมื่อตะกี้ว่า มหายานเกิดขึ้นหลังสังคายนาครั้งที่สาม เพราะต่อจากนั้นอีกร้อยปีเศษ คือประมาณพุทธศักราชสี่ร้อย ก็เกิดมหายานขึ้น ทำให้พระพุทธศาสนาแตกออกเป็นสองนิกาย ฝ่ายมหายานเรียกฝ่ายที่เป็นพระพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมว่า หินยานแปลว่ายานต่ำหรือยานเล็ก หรือยานที่คับแคบ คือเรียกแบบดูถูก หรือข่มแล้วเรียกพวกตนว่ามหายานแปลว่ายานใหญ่ ต่อมาเพื่อไม่ให้เกิดการข่มกัน จึงบัญญัติเรียกพระพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมว่า ฝ่ายเถรวาท คือเชื่อตามพระเถระ แล้วเรียกมหายานว่า อาจารยวาทหรืออาจาริยวาท คือเชื่อตามอาจารย์ สรุปว่า เมื่อก่อนใช้หินยานคู่กับมหายาน ต่อมาเปลี่ยนเป็นเถรวาทคู่กับอาจาริยวาทหรืออาจาริยวาท แล้วก็เลยมาสับคู่กันภายหลัง คือเป็นเถรวาทกับมหายาน เพราะเดี๋ยวนี้ ถ้าไปพูดอาจาริยวาท คนก็ไม่รู้จักกันแล้ว รู้จักแต่มหายาน พระมหาฉลองเล่าถึงความเป็นมาของนิกายมหายาน แล้วมหายานสอนแตกต่างจากเถรวาทมากไหมครับ ในความคิดของผม ผมว่า มากจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนละศาสนาเลยทีเดียว โดยเฉพาะข้อวัดปฏิบัติของพระมหายาน อย่างเช่น มหายานแบบทิเบต เขาจะมีแบ่งย่อยออกไปเป็นห้านิกาย ในห้านิกายนี้มีอยู่นิกายหนึ่งที่พระมีเมียได้ แล้วขอโทษนะครับหลวงพ่อ ไม่ได้มีเมียเดียวด้วย พระทิเบตรูปหนึ่งที่ผมรู้จัก ท่านมีเมียถึงสามคน พระหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม แล้วอีกสี่นิกายไม่เอาอย่างบ้างหรือ ท่านถามยิ้มยิ้มเช่นกัน นอกจากไม่เอาอย่างแล้ว ท่านยังพากันตำหนินิกายที่มีเมีย เพราะพระทิเบตท่านจะเคร่ง ไม่เหมือนพระญี่ปุ่น และตุ้มเป๊ะเลยครับหลวงพ่อ เรียกว่าทั้งสุราและนารี มีพาชีกับกีฬาบัตรด้วยหรือเปล่าครับ สมภารวัดป่ามะม่วงถามยิ้มยิ้ม พระมหาฉลองแอบชมในใจว่า หลวงพ่อองค์นี้ยิ้มสวยดี ข้อนี้ผมไม่เห็นก็เลยไม่ทราบครับ แต่ที่เห็นก็คือทั้งพระทั้งอนีล่า คืออนีล่าหมายถึงชีครับ มหายานเขาเรียกชีว่าอนีล่า จะแต่งตัวเหมือนพระทุกอย่าง ทั้งพระทั้งอนีล่าทำไมหรือครับ ท่านยังพูดค้างอยู่ พากันดื่มเบียร์สิครับ ดื่มจนหน้าแดงไปตามๆกัน เวลาเดินก็โงนไปเงนมา เหมือนคนเมา เสียภาพลักษณ์ของบรรพชิตหมด ไม่ใช่เหมือนคนเมาหรอกครับ เป็นคนเมาชัดเจนเลย ทำอย่างนั้นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงตำหนิ ผมถึงได้พูดว่าพวกเขาชักจะเลอะเทอะกันใหญ่แล้ว ประพฤตินอกรีดนอกรอยออกไปทุกที อีกหน่อยก็คงไม่เหลือร่องรอยแห่งความเป็นพุทธกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วงที่นิกายมหายานเกิดเป็นช่วงที่พระพุทธศาสนาเริ่มฟุบ ขณะที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ฟูขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ฟุบลงไปในยุคพุทธกาล พระพุทธศาสนาช่วง หลังยุคพุทธกาลต้องแข่งกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูมากขึ้น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขามีเทพเจ้าไว้ให้ชาวบ้านอ้อนวอนบวงสรวง มีพิธีบูชายัญ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เอาสัตว์มาบูชายัญก่อน หนักเข้าถึงกับเอามนุษย์มาบูชายัญเพื่อให้เทพเจ้าพออกพอใจ ความเชื่อแบบนี้มีมานานมาก และยากมากที่จะลบล้างออกไป เพราะคนจำนวนมาก ชอบที่จะหวังพึ่งสิ่งภายนอก เพราะการที่จะเพียรพยายามด้วยตัวเอง โดยใช้ปัญญานั้นแสนยาก มนุษย์จำนวนมากจึงมีความโน้มเอียงที่จะหันไปหาการอ้อนวอน ขอผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่มหาจุฬา เจ้าคุณอาจารย์ท่านจะเน้นย้ำเรื่องนี้มาก ท่านบอกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่สอนให้พึ่งตัวเอง ดังมีพระพุทธวจนะที่ตรัสรับรองไว้ว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา แต่ชาวพุทธทุกวันนี้ ชักจะเป็นพราหมณ์มากเข้าไปทุกวัน คือหวังพึ่งสิ่งภายนอก ไม่คิดพึ่งตัวเอง ท่านพระครูรู้สึกว่าคู่สนทนาจะใช้คำว่ามาก มากเป็นพิเศษ ท่านหมายถึงเจ้าคุณประยุทธ์หรือครับ ครับหลวงพ่อ เจ้าคุณอาจารย์เก่งมาก เรียกว่าเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ระดับโลกเลยทีเดียว ท่านจบปริญญาตรีจากมหาจุฬา แต่สามารถไปสอนนักศึกษาระดับปริญญาเอก ของมหาวิทยาลัยในต่างประเทศได้ เป็นเกียรติยศและความภาคภูมิของคณะสงฆ์ไทย ที่มีพระผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เช่นท่านเจ้าคุณรูปนี้ พระมหาฉลองกล่าวชื่นชมครูบาอาจารย์ของท่าน แล้วจึงอธิบายต่อ ผมคิดว่าพระพุทธศาสนานิกายมหายานนี้ คงจะพยายามเอาใจประชาชนด้วยการสนองความต้องการเรื่องที่พึ่งภายนอก เพื่อจะช่วยปลอบขวัญประชาชน ให้พวกเขา มีสิ่งที่จะมาช่วยบ้าง ก็เลยคิดไปถึงคติพระโพธิสัตว์ คือพระพุทธศาสนาของเรา มีคติพระโพธิสัตว์อยู่เดิมก่อนแล้ว พระโพธิสัตว์ก็คือพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ พระโพธิสัตว์นั้นตั้งใจบำเพ็ญความดีอย่างยวดยิ่ง อย่างสูงสุด โดยไม่ยอมแพ้ แก่ความลำบากยากแค้น และสามารถเสียสละแม้ชีวิตตนเองเพื่อบำเพ็ญความดี ท่านพระครูช่วยเสริมว่า และในการบำเพ็ญความดีนั้น สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การช่วยเหลือผู้อื่น อย่างที่เห็นในชาดกต่างๆ ที่พระโพธิสัตว์เสียสละตัวเองเสียสละทรัพย์สมบัติ เสียสละเลือดเนื้ออวัยวะและเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์อื่นได้ ครับหลวงพ่อ พระโพธิสัตว์ของพระพุทธศาสนาดั้งเดิม ท่านบำเพ็ญบารมี มีความเสียสละที่จะช่วยผู้อื่น คติพระโพธิสัตว์เดิม จึงมีความหมายต่อชาวพุทธว่า พระโพธิสัตว์เป็นแบบอย่างแก่เราทุกคนในการทำความดี ให้ชาวพุทธเอาอย่างพระโพธิสัตว์ในการที่จะทำความดี และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่เห็นแก่ตัวเองเลย ยอมเสียสละแม้แต่ชีวิตของตัวเองได้ คติพระโพธิสัตว์เดิม จึงเป็นคติที่สอนเพื่อให้ทำตามอย่างพระโพธิสัตว์ แต่ของนิกายมหายานกลับกลายเป็นว่า คนมองคติพระโพธิสัตว์ใหม่ ในแง่ว่า พระโพธิสัตว์ท่านมีมหากรุณาและอานุภาพยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลาย เลยทำให้เกิดจุดเน้นไปว่า ถ้ามนุษย์เราหวังความช่วยเหลือก็ไปหาพระโพธิสัตว์ ไปขอให้ท่านช่วยได้ คล้ายกับไปขอผลจากเทวดา ก็เลยมีคติพระโพธิสัตว์แบบมหายานขึ้นมา เรียกว่าออกนอกลู่นอกทางไปเลย พระโพธิสัตว์ที่เราพูดถึงกันคือ พระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน คือพระโคตมะพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสรู้นั้น พระโพธิสัตว์ก็ได้สิ้นชีวิตไปก่อนหมดแล้ว พระโพธิสัตว์ของเถรวาท มุ่งเอาโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน ซึ่งได้ทำความดีไว้เป็นแบบอย่างให้เราทำอย่างนั้นบ้าง แต่ท่านสิ้นชีวิตไปหมดแล้ว แม้แต่องค์พระพุทธเจ้าเอง ก็ได้ปรินิพพานไป นานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว ครับหลวงพ่อ ทีนี้พวกนิกายมหายานก็คิดว่าจะทำอย่างไรให้มีพระโพธิสัตว์ที่ยังรอช่วยมนุษย์อยู่ได้ ถึงตอนนี้ก็นึกได้ถึงหลักการแต่เดิมว่า ความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดอยู่กับพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ใครบำเพ็ญบารมี จนครบบริบูรณ์ก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าก็มีเรื่อยไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตอีกมากมาย ที่ยังบำเพ็ญบารมีเป็นโพธิสัตว์อยู่ คือยังช่วยเหลือสัตว์โลกอยู่ ก็เลยให้พระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้า ที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตข้างหน้า มาช่วยมนุษย์ปัจจุบัน เป็นอันว่า คติพระโพธิสัตว์เลยเปลี่ยนไปจากเดิม ครับ เพราะพวกนิกายมหายานเท่านั้น ส่วนนิกายเถรวาทก็ยังเหมือนเดิม ตกลงนิกายมหายานก็เลยไม่ยอมรับพระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน แต่หันไปหาพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ตรัสรู้ยังไม่เป็นพุทธะ ยังบำเพ็ญบารมีอยู่ มาให้ชาวพุทธนับถือ จะได้มาช่วยเหลือคนทั้งหลายได้ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า นิกายมหายานได้คู่แข่งที่จะมาชดเชยความเชื่อแบบอ้อนวอนเทพเจ้าแล้ว คือมีพระโพธิสัตว์มาช่วยสัตว์ทั้งหลาย ที่ต้องการความช่วยเหลือ สามารถขอร้องพระโพธิสัตว์ อย่างพระอวโลกิเตศวรผู้เต็มไปด้วยมหากรุณาให้มาช่วยได้ บรรดาชาวพุทธก็เลยไปขอร้องไปอ้อนวอนพระโพธิสัตว์แบบใหม่นี้มาช่วยเหลือ ไม่ต้องไปอ้อนวอนเทพเจ้าของพราหมณ์ฮินดู คือไม่ต้องไปอ้อนวอนพระพรหมหรือพระนารายณ์ แต่มาหาพระโพธิสัตว์แทน เพราะพระโพธิสัตว์ก็ช่วยได้ เป็นอันว่า พระพุทธศาสนานิกายมหายานก็มีพระโพธิสัตว์มาแข่งกับเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลวงพ่อว่าดีไหมครับ ท่านพระครูตอบทันทีว่า ไม่ดีเพราะผิดหลักการของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสอนให้พึ่งตนเอง ครับไม่มีใครที่ไหนมาเป็นที่พึ่งให้เราได้การเชื่อแบบมหายานถือว่าผิดหลักการของพระพุทธศาสนา อะไรที่ผิดหลักการ ก็ไม่นำไปสู่ประโยชน์สูงสุด คือการหลุดพ้นจากทุกข์อย่างถาวร หลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยสิ ผมเป็นชาวพุทธดั้งเดิม ย่อมไม่ทิ้งหลักการของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ทรงเป็นพระสัพพัญญู สิ่งที่พระองค์ทรงสอน ล้วนเป็นสัจธรรม ถ้าเราไม่เชื่อสัจธรรมเสียแล้ว ก็ไม่ต้องพูดกัน แต่นิกายมหายานยอมทิ้งสัจธรรมเพื่อจะแข่งกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู พอเอาเข้าจริงๆก็แข่งได้ไม่เต็มที่ เพราะเทพเจ้าของพราหมณ์ฮินดู เขาแสดงกิเลสได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะ ว่ากันได้เต็มที่เลย เทพเจ้าสามารถใช้ฤทธิ์ประหัตประหารคนอื่น ยกทัพทำสงครามกันก็ได้ แต่พระโพธิสัตว์ในพระพุทธศาสนา ท่านบำเพ็ญคุณธรรม มีแต่ความดีไม่มีการทำร้ายใคร ทีนี้มนุษย์ปุถุชนก็มักมีเรื่องโกรธแค้นกัน อยากจะทำร้ายผู้อื่นบ้าง อยากจะหาผลประโยชน์ให้แก่ตัวเองให้เต็มที่ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความเดือดร้อนของใคร เมื่อมหาเทพเจ้า เทพเจ้าก็สนองความต้องการได้เต็มที่ จะฆ่าจะทำลายศัตรูก็ได้ แต่ถ้ามาหาพระโพธิสัตว์ ท่านมีคุณธรรม มีแต่เมตตากรุณา ท่านไม่ทำสิ่งร้าย เพราะฉะนั้นการอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพระโพธิสัตว์ ก็ไม่สามารถทดแทนเทพเจ้าของพราหมณ์ฮินดูได้จริง เนื่องจากถูกจำกัดด้วยขอบเขตของคุณธรรม ก็เลยกลายเป็นว่าพระพุทธศาสนานอกจากเสียหลักแล้วยังเสียเปรียบเขาด้วย รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาหยุดถอนหายใจแล้วจึงเล่าต่อ คติพระโพธิสัตว์เดิมนั้น คือเป็นแบบอย่างให้ทุกคน จะต้องเพียรพยายามทำความดีให้ได้อย่างนั้นอย่างนั้น แม้แต่เสียสละตนเองหรือชีวิตของตนเพื่อทำความดีอย่างเต็มที่ แต่ตามคติพระโพธิสัตว์ใหม่กลับกลายเป็นว่า มีพระโพธิสัตว์ผู้เสียสละ คอยช่วยเหลือเราอยู่แล้ว เราก็ไปขอความช่วยเหลือจากท่าน เราไม่ต้องทำความเพียรเอง ก็เลยผิดหลักการเรื่องความเพียรอีก เพราะพระพุทธองค์ตรัสสอนว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร เมื่อเป็นเช่นนี้ ความหมายของพระโพธิสัตว์ก็พลิกไปเลย ถ้าเรามาดูในปัจจุบันนี้ที่นับถือกันอย่างเจ้าแม่กวนอิมก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เดิมที่เกิดมีขึ้นในอินเดียตามหลักมหายาน ต่อมาเมื่อเข้าไปในประเทศจีน แปลชื่อเป็นภาษาจีน แล้วสับกร่อนลงมาเหลือแค่กวนอิม และเพศก็กลายเป็นหญิงไป ตามตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งพระราชธิดา ของพระเจ้ากรุงจีนประชวรหนัก ไม่มีแพทย์หลวงหรือแพทย์ราชคนใด จะรักษาได้ ก็เลยร้อนถึงพระอวโลกิเตศวรกวนอิมนี้ ที่จะต้องมาช่วยรักษา แต่ในราชสำนักนั้นผู้ชายจะเข้าไปไม่ได้ พระอวโลกิเตศวรจึงต้องแปลงร่างเป็นสตรี แล้วก็เข้าไปรักษาพระราชธิดา พระเจ้ากรุงจีนให้หายจากประชวร เสร็จแล้วแปลงร่างกลับไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงสืบมา เรื่องเป็นอย่างนี้เอง แล้วคติพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร มีมานานหรือยังครับ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ปราสันนิษฐานว่า คติพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิมนี้ เข้าไปจีนราวพุทธศักราชหกร้อย ซึ่งเป็นระยะแรกๆของการเกิดคติพระโพธิสัตว์นิกายมหายาน แต่ก็น่าสังเกตนะครับหลวงพ่อ น่าสังเกตตรงที่ว่า พระโพธิสัตว์พระองค์ต่างๆของมหายานนี้ พัฒนาขึ้นในระยะเดียวกับที่พระศิวะ หรือพระอิศวร และพระวิษณุหรือพระนารายณ์ กำลังเริ่มปรากฏองค์เด่นขึ้นมาในยุคฮินดู ขณะที่พระพรหมซึ่งเคยเด่นในยุคพราหมณ์ก็กลับด้อยลง และเป็นยุคเดียวกันกับที่ คริสตศาสนาก็กำลังเกิดขึ้นด้วย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีมานานมาก จึงต้องแบ่งเป็นยุคยุค ซึ่งมีสี่ยุคได้แก่ ยุคพระเวท ซึ่งอยู่ในระยะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งร้อย ปีก่อนพุทธกาล ยุคที่สองคือ ยุคพราหมณ์ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ปีก่อนพุทธกาล ถึงพุทธศักราช เจ็ดร้อย ส่วนยุคที่สามคือยุคฮินดู ตั้งแต่พุทธศักราช เจ็ดร้อย มาจนถึงปัจจุบัน ในยุคพระเวท เทพเจ้าที่เด่นที่สุด ไม่มีองค์ใดเกินพระอินทร์ แล้วพระอินทร์ก็เหลิงจนถูกฤาษีเคาตมะสาปจนเสียเทพไปเลย พอยุคพราหมณ์เทพเจ้าที่เด่นที่สุดคือพระพรหม ถึงยุคฮินดูพระพรหมก็เสื่อม พระศิวะกับพระนารายณ์เด่นขึ้นมาแทน ดูๆแล้วก็ตลกดี สังคมของเทพมีการอิจฉาริษยา ชิงดีชิงเด่นกันไม่ผิดกับสังคมมนุษย์ นี่เป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเป็นศาสนาที่ได้สมญาว่า มีเทพเทวดามากที่สุดจนหาข้อยุติไม่ได้ สรุปแล้วนิกายมหายานก็เป็นคติที่แข่งกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งมีการอ้อนวอน ขอผล ถ้าชาวพุทธเราไม่ระวังรักษาหลักการให้ดี พระพุทธศาสนาก็จะโน้มเอียงไปทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู เมื่อนิกายมหายานมาเป็นอย่างนี้ ก็ต้องถือว่า เสียหลัก ครับ การเสียหลักนี่เองที่เป็นต้นเหตุสำคัญ ทำให้พระพุทธศาสนากลืนกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูไปในเวลาต่อมา เพราะย้ายจุดเน้นจากการที่ใช้ความเพียรพยายามทำกรรมดีต่างๆด้วยฉันทะวิริยะ ไปเป็นลัทธิอ้อนวอนนอนรอคอยผล ไปไปมามา ราวพุทธศักราชหนึ่งพัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เริ่มแต่งเรื่องให้พระพุทธเจ้าเป็นพระนารายณ์อวตารปางที่เก้าไปเลย เดี๋ยวนี้ชาวฮินดูที่นับถือพระวิษณุ ได้สร้างเทวาลัย วางรูปพระนารายณ์ไว้ตรงกลาง รูปพระพุทธเจ้าอยู่ข้างๆเลยกลายเป็นบริวารของพระนารายณ์ไป ภิกษุหนุ่มเล่าถึงความเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนาในอินเดีย พลางปิดปากหาวหนึ่งครั้ง ท่านง่วงแล้วหรือครับ สมภารวัดป่ามะม่วงถามอย่างเกรงใจ ส่วนท่านยังไม่รู้สึกง่วง ด้วยยังไม่อิ่มในความรู้ที่ได้รับจากอีกฝ่าย ก็นิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไร ถ้าหลวงพ่ออยากทราบเรื่องอะไร ที่ผมพอจะเล่าได้ ผมก็ยินดีถวายความรู้ พระมหาฉลองพูดจากใจจริง ท่านรู้สึกเคารพนับถือสมภารรูปนี้มาก และหวังที่จะได้ไปประพฤติธรรมเจริญพระกรรมฐาน ที่วัดป่ามะม่วงอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต